วันนี้อาจารย์นำลายมือของคนที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาให้ดูกันอีกรอบ วันนี้จะนำทั้งมือซ้ายและมือขวามาชี้ให้เห็นถึงข้อสังเกตว่าคนที่เขามีโชคนะคะ คนที่เขาจะรวยเป็นเศรษฐีได้หรือว่ามีโชคถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้ เขาจะต้องมีลายมือเป็นอย่างไรบ้าง นอกจากลายมือเส้นหลักสามเส้นคือเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจที่ชัดสวยแล้วนะคะ ก็จะต้องมีเส้นอื่นๆประกอบเส้นวาสนา เส้นอาทิตย์ และก็เส้นพุธนะคะ สำหรับคนที่มีเฉพาะเส้นหลักๆนะคะ ลายมือทั่วๆไป ถ้าใครที่มีเฉพาะเส้นหลัก เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ ส่วนเส้นอื่นๆไม่ชัดเจนหรือไม่มีจะลำบากนะคะ ลายมือแบบนี้จะลำบากหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลายมือที่ดีจะต้องมีเส้นหลักสามเส้นที่สวยไม่ขาด ไม่มีเกาะ ไม่มีจุดบกพร่องนะคะ แสดงว่าชีวิตจะราบรื่นนะคะ สติปัญญาดี แล้วก็มีเรื่องของการคิดการตัดสินใจดี แต่จะดูว่าดวงมีโชคไหม เราก็ต้องดูว่าเส้นวาสนาเนี่ยยาวสวยไหม ถ้าเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ ก็จะมีการงานที่ไม่ลำบากนะคะ การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าดี เส้นไม่ขาดยาวจะไปจนถึงเนินเสา ก็จะมีการงานที่ก้าวหน้า ทำกิจการการค้าการขายหรือหรือทำงานใดๆก็ตามนะคะ ก็จะก้าวหน้ารุ่งเรืองประสบความสำเร็จในอาชีพการงานได้ และถ้ายิ่งมีเส้นอาทิตย์ที่ยาวชัดสวยแบบนี้ ยิ่งดีใหญ่ นั่นหมายถึงมีกิตยศชื่อเสียงเงินทอง มีโชคลาภ และในนี้จะเห็นได้ว่าเส้นเขาจะเป็นลักษณะตรีศูนย์นะคะ ถ้าเกิดว่าเส้นอาทิตย์เป็นตรีศูนย์ นั่นหมายความว่าจะมีโชคใหญ่นะคะ จะมีโอกาสได้ถูกรางวัลใหญ่ ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ถูกรางวัลใหญ่ มีโชคลาภเงินทองบริบูรณ์พูนผลด้วยทรัพย์สินสริงคาร ร่ำรวยได้ เส้นอาทิตย์ถ้าสั้นๆ แสดงว่ากว่าจะรวยได้ กว่าจะมีโชคได้ ชีวิตกว่าจะมั่งคั่งร่ำรวยได้ ก็ต้องอายุเยอะละ แต่ถ้าเส้นอาทิตย์เนี่ยยาวลักษณะแบบนี้หมายถึงตลอดทั้งชีวิตเลย มีโชคมาตลอดนะคะ แล้วยิ่งถ้าปลายเป็นตรีศูนย์ยิ่งดีใหญ่เลย นั่นหมายถึงจะมีโชคใหญ่ โชคแบบฟลุกๆ เช่นได้มรดกนะคะ ได้มรดกหลักล้าน หรือได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่มีโชคทางด้านการเสี่ยง และถ้าใครที่มีเส้นในมือนี้จะเห็นได้ว่าเส้นพุธเนี่ยยาวแต่ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ นั่นก็แสดงว่าทำธุรกิจได้นะคะ มือนี้จะเด่นตรงเส้นอาทิตย์ที่ยาว แสดงว่ามือนี้จะมีโชคนะคะ สังเกตง่ายๆเลยกางมือออกมานะคะ แล้วถ้าใครที่มีเส้นอาทิตย์สวยๆยาวๆเนี่ยเป็นคนมีโชค มักจะไม่ค่อยลำบาก ถึงแม้จะไม่มีไม่มีเส้น วาสนาที่ชัดเจนเท่าไรนัก หรือว่าเส้นวาสนาแบบไม่สวยหรือสั้นๆเนี่ย แต่ขอให้มีเส้นอาทิตย์ ถ้ามีเส้นอาทิตย์สวยๆ ยิ่งยาวยิ่งดี ยิ่งชัดยิ่งดี แล้วปลายแยกออกมาเป็น V Victory หรือสาม สามง่ามหรือตรีศูลเนี่ย ยิ่งดีใหญ่เลย จะมีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ไม่ตกอับ ไม่ยากจน ถึงแม้จะไม่มีงานการ ถึงแม้ว่าจะ ตกระกำลำบากอะไร แต่ก็จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีโชคได้นะคะ เป็นเส้นแห่งโชคลาภเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศ และความร่ำรวยนะคะ สำหรับเส้นอาทิตย์เนี่ยมันดีแบบนี้ ส่วนเส้นพุธก็จะเป็นเส้นที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ ใครที่มีเส้นพุธแบบกระท่อนกระแท่นไม่สวย ก็จะเป็นคนที่ทำธุรกิจไม่ค่อยขึ้น ทำได้แต่เป็นธุรกิจเล็กๆ เป็นจ็อบเล็กๆ ขายของแบบเล็กๆน้อยๆ หรือเป็นธุรกิจเสริม แต่ถ้าใครที่มีเส้นพุธเนี่ยยาวชัดคมสวยพุ่งขึ้นไปนะคะ ยังเนินพุธนะคะ ลักษณะแบบนี้ พุ่งขึ้นไปแบบนี้เลย ถ้าเป็นแบบนี้จะทำธุรกิจแล้วรวย เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ ร่ำรวยจากการลงทุนค้าขายได้ และเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนยาวนาน ทำได้นานนะคะ หรือจะเป็นธุรกิจที่ส่งทอดกันมา และระหว่างรุ่นต่อรุ่นเป็นธุรกิจของครอบครัวก็ได้นะคะ ส่วนเส้นเสริมอื่นๆ ก็เช่นเส้น ลักษณะแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็คือเส้น อุปถัมภ์ ใครที่มีเส้นลักษณะแบบนี้ก็หมายถึงดวงอ่ะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ และถ้ามีเส้นตรงบริเวณตรงนี้เส้นมันนี่ไลน์ ถ้าใครที่มีเส้นมันนี่ไลน์เยอะอย่างเงี้ยนะคะ แสดงว่าเป็นคนหาเงินเก่งนะคะ แล้วก็การเงินดีสะพัดคล่องตัวเงินทองไหลมาเทมาหาเงินเก่งนะคะ แต่ในลายมือเนี้ยเส้นตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญคือเขามีเส้นอาทิตย์สวย เขาก็จะเป็นคนมีโชคนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะไปดูกันอีกมือหนึ่ง มือนี้เป็นมือของผู้หญิงนะคะ อาจารย์จะเริ่มต้นด้วยมือซ้าย หญิงดูมือซ้ายชายดูมือขวาว่าชะตาชีวิตถูกกำหนดมาว่าอย่างไร และสำหรับมือขวาของผู้หญิงก็จะเป็นในเรื่องของบุญกรรมการกระทำที่ทำในปัจจุบันส่งผลต่อชะตาชีวิตในทุกวันนี้และอนาคต เราจะไปดูกันที่มือข้างขวากันบ้างค่ะ และที่สำคัญก็คือบนเนินอาทิตย์มีตรีศูลอีกแล้ว เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ตรีศูลเส้นนี้ก็ยาวมาอย่างนี้เลย สัญลักษณ์ตรีศูลอยู่บนเนินอาทิตย์ เกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ร่ำรวย เพราะสัญลักษณ์ตรีศูลเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ดังนั้นในมือใครถ้าจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็จะต้องมีสัญลักษณ์ ดีๆแบบนี้เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความโชคดีนะคะก็คือตรีศูลหรือสามง่ามอยู่บนเนินอาทิตย์ก็จะมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีหรือว่าถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้มรดกร่ำรวยเป็นเศรษฐีกับเขาได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเส้นพุทธนะคะเส้นพุทธก็ค่อนข้างชัดแต่ไม่ได้ยาวจนถึงเนินเนินพุทธสักเท่าไหร่ก็ถือได้ว่ามีหัวทางด้านการค้าการขายนะคะอาชีพเป็นแม่ค้านะคะแม่ค้าขายของชำทำธุรกิจค้าขายนะคะแต่ก็ไม่ได้แบบรุ่งเรืองอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าเส้นพุทธเนี่ยมันไม่แบบยาวขึ้นไปสุดแบบนี้นะคะมันสั้นแค่นี้ดังนั้นก็ถือว่าก็พอทำได้นะคะแต่ที่แน่ๆก็คือทั้งมือซ้ายและมือขวาเนี่ยมีสัญลักษณ์ตรีศูลอยู่บนเนินอาทิตย์ก็จะเป็นคนมีโชคนั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีอะไรอีกที่ที่ดี ในมือเนี่ยนอกจากเส้นเส้นที่เสริมมาแล้วนะคะเส้นเส้นเสริมก็คือเส้นวาสนาดีเส้นอาทิตย์สวยเส้นพุธนะคะสวยแล้วสิ่งที่ช่วยจะเสริมอีกในมือนี้นะคะก็เห็นจะเป็นเส้น Ring of Solomon นะคะก็คือเป็นคนที่มีจิตใจใฝ่ธรรมะนะคะมีผู้เป็นผู้มีปัญญาดีนั่นเองใครที่มีเส้น Ring of Solomon หรือว่าเส้นฌานนะคะหรือเส้นสมาธิเนี่ยจะเป็นคนที่ ชอบเข้าวัดเข้าวาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นคนที่มาทางแนวสายมู ลายมือเนี้ยนะคะเล่าให้อาจารย์ฟังว่าเขาไปไหว้พระแล้วเขาไปขอพรต่อ ต่อเอ่อพระพุทธรูปที่วัดวัดหนึ่งนะคะอาจารย์ไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะ และเขาก็ไปอธิษฐานขอพรว่าขอให้มีโชคถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วจะ ชีวิตจากนี้ไปอ่ะจะทำแต่บุญแต่ทานจะเอาเงินที่ได้มาเนี่ยทำบุญทำทานสร้างบารมีไปอีกใช้บุญต่อบุญไปเรื่อยๆก็ปรากฏว่า เขาหลังจากไปอธิษฐานมาก็ไม่ทราบว่านานแค่ไหนนะเขาก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่นะหลัก มากกว่ายี่สิบกว่าล้านน่ะนะคะถูกลอตเตอรี่ก็นำเงินไป ไปให้บุตรหลานบริวารนะคะ ซื้อบ้านซื้อรถนะตามปกติของคนทั่วไปนั่นแหละค่ะก็แบ่งทำบุญบ้างนะคะแต่ก็ ถือได้ว่า เขาได้ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเพราะว่าเขามีเส้น Ring of Solomon หรือเส้นฌานหรือเส้นสมาธิเขาเป็นคนที่มูขึ้นขออธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แต่คนที่จะมูขึ้นก็ต้องเป็นคนที่มีบารมีนะคะก็ต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจใฝ่ธรรมะชอบเข้าวัดเข้าว่าชอบสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะคะศีลนะคะมีเป็นคนมีศีลเป็นคนมี การให้ทานอยู่บ่อยๆ อยากถ้าอยากมีโชคนะ ก็จะต้องเป็นคนที่ให้ทานบ่อยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ทานเยอะนะคะ หลักร้อยหลักพันหรอก หลักหมื่นหลักแสนนะคะ ให้ทานในหลักสิบหลักร้อยก็ได้ แต่ทำบ่อยๆ การให้ทานเป็นการขจัดความตระหนี่ทีเหนียวค่ะ เพื่อที่จะเสริมดวงทำให้มีโชคนะคะ ถ้าใครที่ไปศึกษาในเรื่องของเอ่อพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเห็นได้ว่าหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยสอนว่า การให้ทานเนี่ยจะเป็นการขจัดความตระหนี่ทีเหนียว แล้วทำให้เรามีโชคนะคะ ในสิ่งที่ เป็นพระธรรมคำสอนเนี่ยก็ได้พูดถึงในอดีตนะคะ หลายๆ หลายๆท่านที่ รวยขึ้นมาแบบปาฏิหาริย์ เช่น ตักบาตรให้กับ พระอริยสงฆ์นะคะ ในสมัยพระพุทธกาลน่ะ ตักบาตรให้กับพระที่เพิ่งจะได้ จะได้ เอ่อ ได้ฌานน่ะนะคะ พระที่เพิ่งได้ฌานนะคะ แล้วปรากฏว่าทำให้มีโชคลาภนะคะ ไถนาแล้วดินเนี่ยขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นทอง ผืนแผ่นดินที่ไถนาเนี่ยกลายเป็นทองนะคะ ก็คือการทำบุญกับเกจิอาจารย์ คนท่านที่ได้ได้ฌานนะคะ ดังนั้นถ้าอยากจะมีโชคนะ อาจารย์แนะนำว่าให้ทำบุญกับพระ เกจิอาจารย์ที่ท่าน มีฌานนะคะ ก็เราก็จะสังเกตเห็นนะว่าในเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตได้นะ ว่าเกจิอาจารย์ท่านไหนที่ที่ที่มีบารมีสูง มีฌานสูงแก่กล้า เราก็ทำบุญกับท่านนะคะ ก็เป็นการที่จะเสริมดวงทำให้เรามีโชคนั่นเอง เพราะการให้ทานเนี่ยจะทำให้เรามีโชคนะคะ แล้วการมีศีลก็ทำให้เราไม่ซวย ส่วนการนั่งสมาธิสวดมนต์เจริญวิปัสสนาก็จะทำให้เรามีสติปัญญาที่เฉียบแหลมแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยปัญญานั่นเองนะคะ จากนี้ในมือนี้มีอะไรอีกที่น่าสนใจ ก็จะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยม อยู่บนเนินอังคารต่ำนะคะ สัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมบนเนินอังคารต่ำเนี่ยจะช่วยทำให้การควบคุมอารมณ์ ใจร้อนวู่วามนะคะ หรือว่า ความมุทะลุดุดันเนี่ยมันน้อยลง ทำให้มีสติแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะ การมีสี่เหลี่ยมอยู่บนเนินพฤหัส อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องคุ้มครองจากโชคร้าย ไม่ว่าจะมีเรื่องร้ายๆโชคร้ายอะไรเข้ามาในชีวิต ก็จะสามารถที่จะแคล้วคลาดได้ มีคนคอยช่วยเหลือ หลุดรอดพ้นจากความโชคร้ายได้ แล้วยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการมีบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าในชีวิตนี้จะมีบ้านไหมนะคะ ก็ดูได้จากสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่อยู่บนเนิน พฤหัสนะคะ ก็หมายถึงว่าจะมีบ้านเป็นของตัวเองได้ด้วยนั่นเองค่ะ หากสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ อาจารย์มีแพ็กเกจนะคะ ลายมือพยากรณ์ค่าครู หกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะจะวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวา คำทำนายจะออกมาในรูปของคลิปวิดีโอนะคะ แพ็กเกจที่สองก็จะเป็นการลายมือพยากรณ์บวกโหราศาสตร์การผูกดวงนะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดในการผูกดวงเพื่อดูพื้นฐานดวง บวกกับการทำนายวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวา คำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอในการวิเคราะห์ลายมือ หนึ่งคลิป และในรูปแบบของ ไฟล์ Word นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า หน้าในเรื่องของการผูกดวงดูพื้นฐานดวงค่ะ สามารถถามได้ ห้า คำถามนะคะ สำหรับแพ็กเกจ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แพ็กเกจที่สามก็คือการเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ สามารถถามได้ ห้า คำถาม แล้วก็ครอบคลุมในการทำนายเนี่ย สาม เดือน ค่าครู สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และถ้าหากสนใจแพ็กเกจไหนนะคะ ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์ คิว อาร์ Code นี้นะคะ เข้ามาเพื่อที่จะขอรายละเอียดในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆในการดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ